สวัสดีครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ มาชมพระกันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ คลิปนี้มีสององค์นะครับ นี่ มันมากเลยนี่ เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับพระบ้านๆนะครับผม นี่ฮะ ส่องให้ชมอืม ซูมใกล้ไปหน่อย พิมพ์เข้าท่าดีนะครับ นี่ฮะใกล้มากบางทีก็ไม่ชัดนะ มันโฟกัสยากนะ มันใช้กล้องซูมนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ เนี่ยพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะครับ นี่ พระเนื้อเน่าเลยนะ ดูดีมีเสน่ห์ แท้เกดูเอานะครับผม ดูดีมีเสน่ห์แต่แท้เกต้องดูเอาเองนะครับผม นะครับ พยายามส่องให้ชัด นี่ฮะ ปึกปึกปักปัก บางเลยนะพระบางแกร่งนะครับ เก่า เนี่ย โอ้ มันเลยตรงนี้นะ แต่ปูนแต่ปูนเขานุ่มนะ ปูนนุ่ม ปูนตาเสือหรือตาเพชรไม่รู้นะ <laughs> เนี่ยมีคราบเนี่ยคราบเก่า นะครับ นี่ เนี่ย หลังสวยนะครับ อืม ประมาณนี้เลย พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ เปิด สามพันห้าร้อย แล้วกันเนาะนะครับ ชอบก็ลองดูนะครับ ทักมา สามพันห้าร้อย บาทครับผม มา ทักไลน์มานะครับ เอฟ ซี เนาะนะครับ เอฟ ซี ที่ยังไม่มีไลน์ แอดไลน์มาตาม ไอ ดี ที่ผมให้ไปนะ นะฮะ K ตัวใหญ่นะครับ I N K แล้ว K ตัวใหญ่ตัวเดียวแล้วก็ I N G S นะครับ King King Kings Kings นะมี S อย่างนี้นะ แล้วก็ตามด้วยเลข หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็ เก้าเก้า นะครับ แล้วก็คลิกค้นหาเลยนะฮะ จะเข้ามาในไลน์ผมนะครับ ต้อมเมืองลบนะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ ส่งรูปพระองค์ที่เราชอบนะ แคปหน้าจอเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นผมไลฟ์อย่างเงี้ยนะ แคปปุ๊บนะ เราก็ส่งมานะ ให้ดีบอก อี พี มาด้วยนะ อี พี คือหัวข้อนะ ที่เขียนว่า E กับ P แล้วจุดตัวเลขอะไรเนี่ยนะครับ หรือถ้าแคปมา แคปมาพร้อม อี พี ก็ง่ายนะ ไม่ต้องบอกก็ได้นะครับ นะ แคปรูปหมายติด อี พี มา อันนี้เป็นทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ นี่ เนื้อเน่าเลย เน่าแต่นุ่ม ของเมื่อกี้แกร่ง ของนี้ออกนุ่มนะครับ นี่ทรงเจดีย์ เนี่ย ถ้า add ไลน์ไม่ได้โทรมาก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทักไปเองนะครับผม นะครับ ไม่ยาก คืออยากให้สื่อสารกันทางไลน์เพื่อเป็นหลักฐานในการที่ซื้อขายกันนะนะครับ ว่าเป็นพระองค์เดียวกันมีการโอนเงินมาแล้วนะครับมีการส่งพระแล้ววันนั้นวันนี้มีใบเสร็จมีรูปพระยืนยันนะครับผมนะครับ ง่ายดีนะครับ ด้านข้าง นะ ด้านหลังบู้หลังมันมากตรงนี้นะครับนี่ พระบางทีก็ได้หน้าเสียหลังได้หลังเสียหน้านะครับแต่หลังดีหายากครับนี่ โอ้โหดูหลังนะ หลังแบบนี้หายากนะครับมันมากเลยนะ นี่ สามพันห้าครับนะฮะ ราคาเดียวไปเลยนะครับ สามพันห้า นะทักมานะครับ โอเคนะครับ เอฟ ซี นะครับพอดีมี เอฟ ซี ทักมาขอดูผ้าอยู่นะฮะต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับไว้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมชอบตรงไหนทักมานะครับ สามพันห้าร้อย ทุกองค์นะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ